เหมือนพี่เขาเหงาใช่ใช่ใช่
เพชร
อะไร
เขาบอกให้ฝากละคร
ฟังอยู่ ฝากละครด้วยนะคะทุกคนตามหารักที่เธอลืมวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ตอน 1ทางช่องวัน 31 เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ เป็นละครที่เบสกับพี่แจมเล่นด้วยกันครั้งแรก จริงๆเบสกับพี่แจมรู้จักกันมา อยู่แล้ว รู้จักตั้งแต่ ก่อนช่วงแรกๆเลยอะที่พี่แจมเข้ามาในช่อง เพราะว่าเคยไปแคสละครเรื่องหนึ่งด้วยกันแต่ว่าไม่ได้เล่นด้วยกันก็เลยได้รู้จักกันค่ะ พอรู้จักกันเสร็จปุ๊บ หนูอะอยากเล่นกีตาร์เป็น หนูก็เคยจะให้พี่แจมมาสอนเพราะว่ารู้ว่าพี่แจมเป็นคุณครูแต่พี่แจมติดถ่ายละครตอนนั้นก็เลยไม่ได้สอนกีตาร์กัน ก็เลยเจอกันตามงานตามช่องอะไรแบบนี้ค่ะ พอได้มาเล่นละครด้วยกัน เขาก็ไม่สอนกีตาร์หนูอยู่ดี
ฮะ
พูดทำไมเนี่ย เพราะเขาจะบอกหนูว่าต้องฝึกว่ะเบสเบสไม่เข้าใจหรอกเขาก็ไม่สอน หนูก็เลยไม่เคยได้เล่นกีตาร์เป็นเลยค่ะได้แต่นั่งดู อย่าลืมติดตามนะคะ
อะไรนะทำไมหน้ามืดจังวะเนี่ย
ก็ไหนบอกว่าไฟดับ
ใช่ไฟมันดับไง
หนูเล่าว่า หนูเคยอยากเรียนกีตาร์แล้วพอให้พี่แจมสอนพี่แจมไม่สอนไงพี่แจมก็เล่นให้ฟังอย่างเดียว
มันเล่นยากไอ้กีตาร์ตัวนั้นน่ะตัวที่เล่นอยู่ที่เกาะ
ยากทุกตัวแหละ มันก็มี6สายเหมือนกันอะ
บางตัวก็มี7สายเบส
จริงเหรอไหนมีโชว์ปะไหนอยากเห็น 7สาย
ไม่มี